เยอะพอสมควร
โอ้โห กอซ่าอยู่ที่มือเจคอบผมบอกเลยหวานเจี๊ยบ
เห็นแล้ว
เราเห็น
หวานเจี๊ยบสามก่อนครับ
เจคอบได้ไปครับจังหวะนี้
เขาขยับไม่ถนัดเท่าไหร่ครับเพราะโดนสิบเจ็ดในกดอยู่เหมือนกันเจคอบ
เอาดิ
damage
เจคอบ
เอาด
ได้
จังหวะนี้เอา
ิ
ไปหนึ่งครับผมโอ้ได้เล็กไป
มาหนึ่ง
เอาดิ
ไหนเหลืออีกสอง
โอ้ยอูน็อกบูโซนไปคุณผู้ชมภาพไปจับที่อีอารีนาเรานะครับในกีเคจบอันดับเจ็ดไปหกที่สิบเก้าชีวิตตอนนี้อีอารีนาผมบอกเลยไหวแน่นอน
และขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่ชั่วคราวแล้วนะครับผมพอเพนเป็นพอยเพิ่มมามีระเบิดลุยเลยหลังมาครับผมแล้วสับเ
ครับ ครับ เอ้ยจะก่อน
ไหม
ป
อร่อย
นอนอยู่
เอ้ยไอ้
ขวาเจี๊ยบ
กระสุนหมด
กระสุน
โอ้
ขอดิ
ปืนลองปืนลองแล้วได้ไป
ขอดิเรียบร้อย
เรียบร้อย
มา เห็นแล้วได้ไปหนึ่ง
เลลิก
สะบัด
เลลิกติดแฟนเลลิกเอ้
เออเลย
ย
ไปหนึ่งน็อกดาวน์
เดี๋ยวเขาได้มา
แล้วเจคอบเปิดหนึ่งโทซี่
ระวังเออขวาอย่างไงแล้วดูอีกครับผมได้เล็กมาบวกสองแต้ม
เก็บได้ครับ
เจ
ขาดแต้มเดียว
คอบ
เก็บอีกหนึ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
คนสุดท้าย
เก็บอีกหนึ่ง
แบบนี้เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อี
อีอารีนา
อีอารีนา
โอ้โหและเราจะได้เจอกับอีอารีนาอีกหนึ่งทีมครับในรอบ final
ถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ลังเลอยู่ว่าจะยังไงดีอะไรดี
ครับ
ครับผม
มาเลย
มาเหอะฮะ
อ่ามากๆครับ
อ่าครับ